จากวันที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สมาคมวงดนตรีและหางเครื่องจังหวัดกาญจนบุรี ได้รับอนุญาตให้ตั้งเป็นสมาคมอย่างเป็นทางการ และได้ดำเนินการตามระเบียบข้อบังคับมาครบ ห้า ปี สมาคมได้จัดกิจกรรมพิเศษคือ จัดประชุมประจำเดือนสัญจรตามอำเภอต่างๆของจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวคือ เวลาประชุมประจำเดือนก็จะให้สมาชิกอำเภอต่างๆเสนอว่า ประชุมเดือนต่อไป จะประชุมที่อำเภออะไร ที่สำนักงานวงดนตรีของสมาชิกท่านใด เมื่อได้สถานที่ประชุม นายกสมาคมก็จะสอบถามสมาชิกอำเภอนั้นๆว่าพร้อมที่จะรับเป็นเจ้าภาพหรือไม่ เมื่อพร้อมนายกสมาคมก็จะให้สมาชิกออกเสียงโดยการยกมือเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย วาระในการประชุมก็จะเป็นเรื่องปัญหาต่างๆของการแสดงดนตรีปัญหาต่างๆของทีมหางเครื่อง หากว่ามีปัญหาทางคณะกรรมการบริหาร ก็จะดำเนินการช่วยเหลือต่อไป สมาคมได้จัดงานการแสดงดนตรี รับบริจาคเงินและสิ่งของ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ลานวัดบ้านทวน อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี ได้รับเงินบริจาคจากประชาชนในงาน และทางเว็บไซต์สมใจคาราโอเกะ ดอท คอม รวมทั้งสิ้น เก้าหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาท และสิ่งของอีกจำนวนมาก สมาคมมีสวัสดิการช่วยเหลือครอบครัวสมาชิกที่เสียชีวิตด้วย และปัจจุบันสมาคมมีสมาชิกจำนวน เจ็ดสิบสี่ คณะ มีผู้ร่วมงานประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ คนใน สิบ อำเภอของจังหวัดกาญจนบุรี คณะกรรมการบริหารปัจจุบันมีดังนี้ นายสมโพธดอกยอ ผู้จัดการวงดนตรีสมโพธกาญจนสัมพันธ์ เป็นนายกสมาคม นายสำเนาเมืองเก่า ผู้จัดการวงดนตรีนวรัตน์มิวสิก เป็นรองนายกคนที่หนึ่ง จ่าสิบเอกทักษิณศรีสวัสดิ์ ผู้จัดการวงดนตรีททหาร เป็นรองนายกคนที่สอง และเป็นนายทะเบียน นายสมบัติเสี่ยงฝูง วงดนตรีททหาร เป็นผู้ช่วยนายทะเบียน อาจารย์วิไลพนม นักประพันธ์เพลง นายจำรัดสมคิด ผู้จัดการวงดนตรีอิมโพไลท์ นายจรัญสารีวงศ์ และอาจารย์ชลธีธานทอง เป็นที่ปรึกษาของสมาคม นายจำลองสมรูปผู้จัดการวงดนตรีน้องพลอยมิวสิกเป็นเลขานุการและเหรัญญิก นางอรสาเผือกแก้ว วงดนตรีปอปลาเป็นผู้ช่วยเลขานุการ นายประยูรชนะกุลผู้จัดการวงดนตรีแก้วมังกรมิวสิกเป็นผู้ช่วยเหรัญญิก นายปรัชญาอินทรวัฒนาผู้จัดการวงดนตรีกำแพงเมืองมิวสิกเป็นปฏิคม นายสมศักดิ์แจ่มบำรุงผู้จัดการวงดนตรีสามชาติกรุ๊ปเป็นผู้ช่วยปฏิคม นายวิสรุตฤทธิเลิศผู้จัดการวงดนตรีเคพีสตาร์เป็นผู้ช่วยปฏิคม นายชาญชัยเลิศวิชัยเป็นประชาสัมพันธ์ นายสว่างเหมือนปองผู้จัดการวงดนตรีไฮแอนโลเป็นกรรมการ นายสมใจลิศนิผู้จัดการวงดนตรีลูกทุ่งสมใจนึกเป็นกรรมการ ร้อยตรีคำบางลีคะ ผู้จัดการวงดนตรีรุ่งตะวันมิวสิกเป็นกรรมการ นายประเทืองประชาฉายผู้จัดการเครื่องปั่นไฟฟ้าสำราญจิตเป็นกรรมการ นายประสาทพรหมมาผู้จัดการวงดนตรีและแดนเซอร์เลิฟซองโปรโมชั่นเป็นกรรมการ นายรุ่งศักดิ์คล้ายมณีผู้จัดการวงดนตรีรุ่งทิพย์มิวสิกเป็นกรรมการ นายวิวัฒน์เผือกแก้วผู้จัดการวงดนตรีปอปลาเป็นกรรมการ นายประทีปห้วยกรุดผู้จัดการวงดนตรี วี เอส พี Group เป็นกรรมการ นายจันทรบุตรดาวงศ์ผู้จัดการวงดนตรี เจ ที Music เป็นกรรมการ นายสมชายท่าผาผู้จัดการวงดนตรี เอฟ ดี Music เป็นกรรมการ นายนันทพลเชื่อถือผู้จัดการวงดนตรี วี ไอ Music เป็นกรรมการ นายจิรายุทองนุ่มวงดนตรี เค พี Star เป็นกรรมการ นายคมกริชเกิดมงคล วงดนตรีรุ่งตะวันมิวสิกเป็นกรรมการ นายบรรจงปลาทองผู้จัดการวงดนตรีเรือนไทยมิวสิกเป็นกรรมการ นายภูสิทธิ์เปียสวนผู้จัดการวงดนตรีลูกทุ่งไทยภูทรเป็นกรรมการ นายคันชิตเบญจภาสผู้จัดการหางเครื่องท็อปแดนเป็นกรรมการ นายนิมิตสัตยากูลผู้จัดการขุนแผนภาพยนตร์เป็นกรรมการ นายอเนกเขาถ้ำทองผู้จัดการแตรวงไก่โต้งเป็นกรรมการ และณโอกาสต่อจากนี้ไป ขอเชิญพิธีกรด้านบนเวทีประกอบพิธีการต่อไปครับ
การสวรรค์บนดิน ซึ่งจิตจินงามเฉิดเฉลา